สวัสดีน้องๆนักศึกษาทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้พี่จะมาบอกถึงวิธีการใช้งาน Microsoft 365 แบบออนไลน์สำหรับนักศึกษามหาวิทยาลัยรังสิตเนาะ หลายท่านอาจจะยังไม่ทราบว่ามอเรามี Account ที่เป็น Microsoft ด้วยนะครับ นอกเหนือจากตัว Google ที่เราใช้กันอยู่ทุกวัน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เรามาเริ่มที่การใช้งานครั้งแรกกันก่อน อันดับแรกให้ไปที่ www.outlook.com จากนั้นไปที่ Sign in หรือเข้าสู่ระบบในภาษาไทย ที่ช่องอีเมลจะเป็นรหัสนักศึกษาตามด้วย @rsu.ac.th ช่อง Password จะเป็นรหัสบัตรประจำตัวประชาชน หน้าตาของเจ้าตัว Microsoft จะคล้ายกับตัว Gmail ที่เป็น @rsu ของเรานะครับ ที่ปุ่มจุดด้านซ้ายจะมีโปรแกรมต่างๆให้เลือก ที่ใช้กันบ่อยๆก็จะมี OneDrive สำหรับเก็บงานเหมือน Google Drive นะครับ Word สำหรับงานเอกสาร Excel สำหรับงานตาราง PowerPoint สำหรับงานนำเสนอต่างๆ แล้วก็ตัว Microsoft Teams สำหรับการเรียนแบบออนไลน์ที่อาจารย์หลายๆท่านเลือกใช้อยู่ ก็สามารถเข้าได้จากตรงนี้เช่นกันนะครับ และก็ยังมีตัว Microsoft 365 อื่นๆแบบออนไลน์ที่สามารถใช้กันได้ฟรีนะครับ ยังไงก็ลองเล่นกันดู สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ